มีสาวๆมาขายโคตรงนี้แล้วนะคะ ขายอะไรคะเนี่ย
ไข่ชามุก
ขายซามุก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขายซามุกนะคะ วันแรกเหรอ
ใช่
ใช่วันแรก
ขายขายจริงหรือว่าขายเล่นเนี่ย
ขายจริงค่ะ
ขายจริงค่ะ
ขายจริงเนาะ อ๋อ ขายชาไข่มุกนะคะ นี่มีอะไรใส่บ้างเนี่ย
มีมุ้น
มีวุ้นใส่ด้วยเหรอ
ใช่
ใช่
ใส่ไม่ต้องซื้อวุ้นใส่ไหม วันแรก อันนี้ขายกันสองคนเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า น้องฟองสีกับน้องเหมยเนาะ อ่า ขายขายเป็นไหมเนี่ยทำอุดหนุนหน่อยสักแก้วหนึ่งอะเอาทำนี่
จริงเหรอ
เอาเอาจริง เอาจริง
อ้าว
อ่า ให้น้องทำนะนี่คือหารายได้พิเศษช่วงหยุดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ช่วงหยุดเรียนนะคะ หยุดเรียนกี่วัน
เก้าวัน
หยุดเรียนเก้าวันก็เลยมาหารายได้ช่วยพ่อแม่นะคะ อ้าว
มีด มีด
ทำให้กินหน่อย เอาอุดหนุนแก้วหนึ่ง การขายครั้งแรกนะ ใช้ตวงเอานะ
สั่น สั่น
เอาต้องกล้าๆหน่อยต้องกล้าๆหน่อยจะเป็นแม่ค้าแล้วเนี่ย อันนั้นต้องใส่นมด้วยเหรอ
ค่ะ
ใส่นมด้วยใช่ไหมทำไมไม่เอาอันนาอันมุกอันนั้นมาเขย่าเขย่ามีอยู่เนี่ย
ไม่มีค่ะ
มีอยู่เนี่ยมีในกล่องค่ะเนาะสีเหลืองอะ่ะแล้วจะเอาอะไรแตวเองนั่นน่ะ
อ่า กำใส่กับเจ้าก็ได้ค่ะ
เนี่ยนนำเราใส่ช่างฝนใส่น้ำหอนน่ะ
อุ้ยมึงไว้ลืมเออกน้ำพรวะ
ฝนเตียวน้ำหอนมันจะเตียวน้ำหอนน่ะ
ลืมเออกน้ำพรวะ
เอออ่าเอ๊ะใส่แค่นั้นน่ะน้ำอ่ะ
กำเลยกำเลยจะยินเลยมือสั่นเลย
เออแม่ค้ามือใหม่นะมือสั่นเลยนะ
เอาช้อนเล็กหน่อยก็ได้ค่ะสู
ใส่น้ำทางนี้น้อยแด้อันนี้ฝึกนะคะ ฝึกทำฝึกขายครั้งแรกนะคะ เนี่ย
นี่ไง
เออ
น้ำ
ใส่น้ำนมมา
ใช่ไหม
เออแต้วแต้วใส่น้ำอุ่นทั้งนี้น้อยก็อะไรใส่เต็มแก้วเนี่ยเออใส่น้ำแข็งนะเนาะแก้วก็คือนะ
ทุบน้ำแข็งค่ะ แก้ว อันนี้แก้วเฮงหาปากสองปาก
อันนี้เฮียงอ่ะ
อันนี้
อันนี้เฮียงหนึ่ง
เออ
ห้าปาก อันนี้สองปาก
ไม่ดิ อันนี้พัน อันนี้ อันนี้ใหญ่กว่า
ฮะ
อันนี้ใหญ่กว่า
อันอันนี้ใหญ่กว่ากว่าอันนี้ สลับ
แก้วเฮียงหนึ่งเฮียงหนึ่งห้าปากสามปาก
สองปาก
สองปากแก
อ่ะ
อืมพอสองปากก็แต้วน้ำครึ่งก็ได้นะ
อ๋อ
เพราะว่าอันแก้วเฮียงก็แต้วเต็มเต็มมันเนาะ
อ๋อเอาเหรอ
เฮียงหนึ่ง
มือสั่นเลย
สวนนะ ไว้
ครั้งแรกก็มือสั่นนะ
ไว้ไว้ไว้เย็นเป็นมือ
เออเฮียงก็แซ่เนาะแก้วมีน้ำน้ำเอาแก้วน้ำมาแตงเอามาแตงมามาแต้วกันแล้ว
อุ้ยจะเชื่อ
เกลือหวานหอมใส่อ่ะอ๋อ
อีอันเตี้ย อันฮักเขาอัน
กำลูกค้ามาน้ำน้ำให้ซื้อเนี่ยมือแค่สั่นอ่ะเหรอ
จีสั่นเลยหกหมด
กำเบาที่มาซื้อเนี่ย
ไว้
เอาอัน
แต่บาปกว่าไหนหล่อวะ
หาทำ
อันนั้นก็เอาอันติดตักมันมาใส่หรอติดตักมันก็มี
อันที่ตักอันที่เขาอันตักอะนะเนี่ยอันนี้เขาตักอันคน
ก็ยัง
ตักเอารอไว้อะ
มุนอะนะ
นานาลากเก็บเนี่ย
ใจเน่
ลืมกิน
อ้าวนี่มาตัวรอจิมตัวรอ
มันแบบไข่จังอ่ะอินเก็บ
โอ้ชิมของลูกค้าเหรอ
มาเลยจิ้ม
มันจะไม่รู้สึกว่าเจมอ่ะ
มันจะดูรู้จักรู้จักหน้าตาก็จะจางแล้ว
อาโล
จริงอ่ะจริง
แค่ร้อนหวานอ่ะ
โอ้ไหนได้อันนี้หวานนะ
ขายหาเหียงคำเดียวกันเอาบ่าวมาซื้อแล้วนี่
ซ้ำจำป้ายที่นี่
เสียมา
ใช่เหรอ
ว่า
อันนี้
อ่า
เอาซังใครเอาซัง
ว้าว
อันนี้ อันนี้ลงทุนไปเท่าไหร่เนี่ย ลงทุนไปเท่าไหร่
สามหมื่นสี่หมื่นไรกะ
ฮะ
เนาะซื้อน้ำแข็งทางนอกแลกเงินทางนอก
อืม
อืมสามหมื่นสี่หมื่นไรอะ
สามสี่หมื่นนี่เกือบพันเลยนะโอ้มีแค่นี้นะ
ใช่ได้แค่นี้ค่ะ
โอ้เฮงเฮงรวยๆนะก็อาชิมเลย
ทีนี้กันเลยเอาแล้วจะมีอะไรเนี่ยอันนี้ชักนี่นะเอานี่ชานม
เออ โกโก้ว่ะเดี๋ยวอันกวนมันนะเตียวจ้ะ
เดี๋ยว
ครับผม
เตียวเตียวให้ชิมจ้ะอ่าเป็นคนชิมดูเอามาทำเอาน้ำแข็งมาใส่ตึกเออซุ่มใส่ตึกโลรสชาติไง
อืม ใช้ได้อยู่ไม่เก็บเธอเดือนนะ
เอาอะไรอยู่ข้างในเอาสิ
คุณค่ะ
รสชาติก็
เลยเลยเลยเฮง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 โกโก้เอาจังค่ะ อันนี้เป็นมุ้น
โกโก้ยังไม่ละลายเลยอ่ะ
เพื่อนถุงค่ะ
เอ่อประสบการณ์ของน้องนะคะ ให้น้องฝึกเนาะฝึกขายนะคะ อืมทำไปเรื่อย
อร่อยใช่ไหม
ๆอืม ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่าได้ไหม
ได้อยู่ถึงว่าไม่อไม่อร่อยก็พอได้อยู่นะ
อ่าไม่ทัน
มาแถวนี้ก็อย่าลืมมาอุดหนุนสาวๆนะคะ แถวหมู่บ้านหนองผานะคะหนองผาและที่ร้านขายข้าวซอยน้อยนะคะ นี่น้องน้องก็กำลังฝึกทำขายชาไข่มุกนะคะ มุกทำเองเลยนะคะ นี่เอาเลยแม่ค้าลาได้ว่ามาอุดหนุนได้นะคะ
สวัสดีค่ะ ร้านน้องห้องสีก็อยู่ที่หนองผานะคะ ช่วยมาอุดหนุนได้เลยนะคะ ขายขายวันเสาร์อาทิตย์นะคะ
โอเคค่ะ
วันเสาร์อาทิตย์เหรอวันนี้ไม่ใช่วันนี้วันเสาร์ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์นี่
วันนี้หยุดเก้าวัน
เก้าวัน
โอเคไปแล้วดูสาวๆขายครัวนะคะ เราไปดูค่ะไปดูกันนะคะ ไปฟังเนาะโอ้ย ไม่ชัดเลยอ่ะ สาวขายโคนี่ สาวขายโคมีแต่หนุ่มๆนะ อ้าว.